เอาละครับก็สวัสดีชาว Arena Breakout กันทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel นะครับและในวันนี้นะครับก็หนีไม่พ้นการลงทุนเหมือนเดิมนะครับช่องของเราได้บอกได้เลยว่าเป็นอันดับต้นๆของการลงทุนห้องกุญแจเลยก็ว่าได้นะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ลงทุนไปเถอะครับแคปชั่นนี้ดีครับ ลองไปทำตามกันด้วยแล้วกันนะครับจากรวยๆอาจจะจนลงทันทีเลยก็เป็นไปได้ครับแม่น่าทำตามนะเนี่ยแต่วันนี้นะครับบอกได้เลยว่ากุญแจดอกที่ผมจะไปเปิดนี้เนี่ยนะครับเป็นกุญแจที่มีความพิเศษกว่ากุญแจห้องอื่นๆที่เคยเปิดมานะครับถ้าถามว่ามันจะพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้พร้อมกันครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการแล้วไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น Man Shop ลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมก็ในครั้งนี้นะครับผมจะลงทุนกุญแจไปที่ 40,000นะครับเป็นกุญแจของพื้นที่ไร่นั่นเองนะครับเชื่อว่าหลายๆคนต้องเดินผ่านกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับห้องกุญแจห้องนี้มีความพิเศษที่ว่าเราซื้อกุญแจไปที่ 40,000 แต่ของที่เราจะได้กลับมานะครับอาจจะไม่ถึง 40,000 ที่เราลงทุนไปก็เป็นได้นะครับกุญแจดอกนี้เปิดได้ครั้งเดียวนะครับไม่สามารถเปิดได้หลายๆ ครั้งเหมือนกุญแจดอกอื่นๆนะครับความพิเศษก็อยู่ตรงนี้แหละครับความลุ้นนี่ก็ยกให้เต็มๆเลยนะครับอันนี้ดวงล้วนๆครับไม่มีอะไรช่วยได้แน่นอนห้องกุญแจนี้ก็อยู่ที่สุสานนะครับไอ้ที่อยากเสี่ยงหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ตามมาครับเจอกันในเกมครับ พอเปิดมาเกมแรกนี่ครับก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ใกล้จุดที่เราจะไปเปิดห้องกุญแจนะครับก่อนที่เราจะไปเปิดห้องกุญแจนะครับแนะนำเลยนะครับต้องระวังซะก่อนนะครับเพราะว่าข้างหน้านี้มีจุดเกิดนะครับเราต้องเคลียร์คนข้างหน้าซะก่อนนะครับถึงจะไปได้ไม่งั้นโดนยิงหัวหลุดแน่นอนระหว่างที่ขนของ และสักพักครับมีเสียงยิงขึ้นจากด้านซ้ายครับน่าจะมีศัตรูอยู่ด้านซ้ายมือ ระหว่างนี้ผมก็จะเข้าไปทักทายเขาซะหน่อยนะครับมาดูซิว่าเขาจะทักทายผมกลับหรือเปล่านะครับช็อตนี้ ดูจากท่าทางการยิงแล้วน่าจะรวยกระสุนครับ รอซะไม่พักเลย อยากจะบอกว่าเสียงเต็มไปหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าตรงไหนบอทตรงไหนคน ถ้าคิดจะเข้าช็อตนี้รู้สึกว่าเหมือนจะฆ่าตัวตายนะครับ ฟังจากเสียงแล้วดูเหมือนจะตีหนึ่งเลย และก็เรียบร้อยไป1ตัวครับน่าจะเหลือกันที่3ตัวไม่รอชงรอช้าแล้วครับใจผมนี่มันจะเข้าอย่างเดียวเลยนะครับ บอกได้เลยว่าผมเสียเปรียบโคตรๆนะครับถ้าไม่มีระเบิดมองเข้าไปแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับโคตรจะมืด ระหว่างนี้ก็ต้องเติมกระสุนซะก่อนนะครับแหม่ยิงไปซะหมดเลย และดูเหมือนว่าศัตรูจะเงียบกันหมดแล้วนะครับ น่าจะดักรอข้างในแต่ยังไงบอกเลยผมไม่เข้าไปแน่นอนนะครับ ถ้ามีระเบิดบอกเลยว่าง่ายครับงานนี้เสียที่มันไม่มีระเบิดครับไม่ได้เตรียมมาสักลูกเลยผ่านไปสักพักครับก็ไม่มีใครยอมใครครับศัตรูก็ไม่ออกมาผมก็ไม่เข้าไปยาวแล้วครับงานนี้ รู้สึกว่าจะโดนนะครับแต่ไม่ตายครับแม่เกาะอะไรวะเนี่ยล่อซะผมโชว์กระสุนไปเยอะเลยนะครับกระสุนนี้ก็กระสุนทองซะด้วยสิยิงหมดใส่เพิ่มยิงหมดใส่เพิ่มยิงหมดใส่เพิ่มแม่ศัตรูไม่ยอมตายครับผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับผมต้องบุกซะแล้วงานนี้ และเขาก็ล่อขาผมซะอย่างเดียวเลยนะครับเกือบไม่รอดครับ กว่าจะหมดครับใช้เวลาโคตรจะนานเลยครับระหว่างนี้ก็ทำการเก็บของครับแม่จะได้คุ้มค่ากระสุนหรือเปล่าครับดูจากการแต่งตัวของศัตรูแล้วรู้สึกจะกำๆยังไงก็ไม่รู้นะครับและเมื่อเก็บของเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องกุญแจเราต่อดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรดีๆหรือเปล่านะครับก็ตามชื่อคลิปเลยครับกระท่อมทำใจมันจะทำใจจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เปิดมา 40,000 แรกครับบอกได้เลยว่าทุกคนเดินผ่านได้เลยครับ 40,000 นี่หายไปกับพริบตาครับแหม่ไวจริงๆดูจากทรงแล้วเกมนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะไล่เปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับจนกว่าจะเจอของแดงมาลุ้นกันที่ว่าผมจะโดนไปกี่เกมครับ เดี๋ยวมาเปิดห้องที่2กันต่อเลยแล้วกันนะครับว่าไอ้เจ้าห้องนี้เนี่ยนะครับจะมีของดีๆ drop หรือเปล่านะครับสำหรับเกมที่2 ไอ้40,000ที่ 2 ก็ตามกันไปติดๆครับไม่มีวี่แววที่จะคุ้มเลยเนี่ยครับไอของที่ได้กลับมาบอกเลยว่าไม่ใกล้เคียงกับราคาที่ซื้อกุญแจเลยนะครับหรืออาจจะเป็นที่ดวงผมก็เป็นได้นะครับจากที่เคยเปิดมาก็ไม่เคยเกลือสักขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูห้องที่ 3 กันต่อเลยแล้วกันนะครับมาเกมที่ 3 ครับก็ทำการเคลียร์คนแล้วก็ไปเปิดห้องกุญแจเหมือนเดิมครับ มาดูกันสิว่าห้องกุญแจที่ 3 นี้จะมีอะไรดีๆ drop หรือเปล่านะครับ ถ้ามีของแดงออกตอนนี้ก็น่าจะคุ้มครับ ฝากความหวังไว้ที่ตู้เซฟมากๆเลยนะครับหวังว่าจะมีอะไรดีๆ drop ดีจริงๆครับถือกุญแจไป3ดอกแล้วนะครับรวมๆแล้วก็อยู่ที่120,000แล้วนะครับโอ้โหจะคุ้มเกมไหนวะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเกมที่ 4 ยังรอเราอยู่ เกมที่ 4 ครับจุดปะทะกันอีกแล้วครับงานนี้และเกมนี้มีกัน3ตีครับเจอเป้าหมายที่เราจะเข้าชาร์จแล้วครับ และเรียบร้อยไป1ครับ แม่ล่อซะเอาวีเอสยิงขาผมเลยนะครับแต่ตีนี้ก็โดนไป2ตัวครับไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนหรือเปล่านะครับระหว่างนี้ก็เก็บของรอเพื่อนเขาแล้วกันนะครับมาดูว่าเพื่อนเขาจะมาชาร์จหรือเปล่าแต่รอได้สักพักนะครับตีนี้ก็ไม่ใช่เพื่อนเขานะครับเป็นอีกตีหนึ่งที่กำลังจะดันมาหาผมนั่นเองนะครับมีการขว้างระเบิดเคทง K2 เช็คครับน่าจะเป็นงาน แม่แลกกันไปครับช็อตนี้เพื่อนผมก็ตายเพื่อนเขาก็ตายเหมือนกันครับ และเมื่อเคลียร์ตรงนั้นเสร็จนะครับก็มาลุ้นห้องกุญแจเราต่อนะครับมาลุ้นกันสิว่าสิงโตจะออกหรือเปล่าหรือจะเป็นพวกแจกันซีดีอะไรประมาณนี้ ผมรู้สึกว่าเริ่มจะไม่ใช่แล้วนะครับนี่ก็หมดปิดกั้นนะครับแหมของทองนี่ไม่มีสักชิ้นเลยหรือว่าอาจจะเป็นที่ GM ก็เป็นได้นะครับ GM อาจจะลืมใส่ของที่มีราคาไว้ในเซฟนี้ก็เป็นได้ นี่ก็เปิดมาซะหลายดอกแล้วนะครับเจอแต่ของม่วงชิ้นเล็กชิ้นเดียวชิ้นแบบเพียวๆก็มีนี่ครับอะไรจะแย่ขนาดนี้ครับห้องกุญแจนี้ยิ่งซื้อยิ่งขาดทุนครับแนะนำเลยนะครับให้เดินผ่านเหมือนเดิมละดีแล้วนะครับคือผมแค่สงสัยเฉยๆนะครับเพราะว่าจากที่เล่นมาไม่เคยเห็นคนเปิดห้องนี้เลยนะครับก็เลยอยากจะลองดูนะครับว่าอัตราการ drop นี้จะเยอะหรือเปล่านะครับแต่เปิดมาแล้วโอ้โหขายกุญแจทิ้งยังคุ้มกว่า เกมนี้ก็เกมที่ 5 แล้วนะครับมาดูกันว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้เปิดกุญแจก็แก๊กเข้าไปแล้วนะครับแต่ข้างในนี่ก้องแก๊งซะเหลือเกินนะครับ รวมทุกเกมที่เปิดมาก็ราคาก็อยู่ที่ 200,000 แล้วนะครับในการเปิดยังไม่เห็นวี่แววที่จะเจอทุนเลยครับลงทุนไปตั้งเยอะไอเกมนี้ก็เช่นกันครับแม่ทำไปได้ผมนะอยากได้ CD แต่มันนั่นออก CPU เฉยเลยฮะ ถึงเกมนี้จะมีของทองนะครับบอกได้เลยว่าไม่ได้ครึ่งค่ากุญแจครับรวมๆแล้วก็ขาดทุนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปลุ้นเกมถัดไปเลยครับ ถัดมาเกมที่ 6 ครับลุ้นเหมือนเดิมครับลุ้นกันว่าจะได้เกลือกลับไปเยอะหรือเปล่านะครับ แม่กว่าจะคุ้มนะครับแต่คุ้มเฉพาะเกมนี้นะเกมนี้เจอแล้วนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 55,000 นะครับของทองชิ้นที่ 2 นะครับ บทจะออกนะครับโอ้โหกว่าจะออกนะครับเกมนี้ออก2ชิ้นนะครับสำหรับของทองเกมนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับรวมๆแล้วก็ราคาอยู่ที่ 110,000 นะครับสำหรับเกมนี้แต่ถ้าเอาไปรวมทั้ง6เกมแล้วบอกเลยว่าไม่คุ้มแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูเกมที่7กันเลยดีกว่านะครับถ้าของทองออกบ่อยๆแบบนี้ก็น่าจะคุ้มครับเกมที่7ครับมาดูกันว่าของทองจะออกสักชิ้นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าออกแบบเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มครับยังไงก็คุ้ม คุ้มครับ โอ้โหของม่วงไม่ว่าครับแต่มาชิ้นเดียวนี่โคตรจะเกลือครับเกมที่8ครับเปิดมาเกมนี้นะครับบอกเลยว่ามีวิทยุสื่อสารโง่ๆตั้งอยู่เครื่องหนึ่งนะครับมาดูในตู้เซฟกันดีกว่านะครับว่าจะเจออะไร แหม่เชื่อครับ โอเคครับผมมาดูเกมที่9ครับผมว่าจะมีอะไรดีๆ drop หรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้ถ้าไม่มีอะไรดีๆเกมหน้าน่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับไอตอนแรกบอกว่าจะเปิดจนกว่าจะเจอของแดงนะครับแต่ตอนนี้ขอยอมแพ้แล้วกันนะถ้าไม่เจอของแดงสักทีเกมนี้ก็เจออะไรไม่รู้นะครับโอ้โหของโคตรจะเกลือเลยไม่คุ้มค่าเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเปิดให้ครบ10ดอกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราตัดไปเกมที่10เลยแล้วกันนะครับเป็นเกมสุดท้ายแล้วเนาะถ้าไม่เจอของแดงก็รวมๆเลยนะครับว่าจะเกลืออย่างแน่นอนครับมาถึงเกมที่10แล้วนะครับมาดูกันสิว่าจะมีของแดง drop หรือเปล่านะครับโอ้โหเปิดตั้ง10ดอกนี้จะเจอหรือเปล่านะ โอเคครับผมก็สรุปเกมนี้รวมๆนะโคตรจะเกลือครับไอกระท่อมทำใจนี่ทำใจจริงๆนี่ครับถ้าเอามารวมกันแล้วนะครับทั้ง10ดอกบอกเลยว่าหมดราวๆ 400,000 กว่าๆนะครับแต่ของที่ได้กลับมาได้ไม่ถึง 200,000 ครับโอ้โหหายไปตั้ง 200,000 ครับแม่ถ้าคิดว่าคุ้มก็ลองทำตามได้เลยนะครับ หนำซ้ำอะไรจะซวยกว่านี้นะครับกำลังยิงบอทอยู่ดีๆครับไม่รู้ว่ามีคนมาดักแต่ตอนไหนครับ แหม่ยิงสลังหักเลยครับท่านผู้ชมโอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการลงทุนครั้งนี้นะครับบอกได้เลยว่าโคตรจะเกลือครับใครที่จะทำตามนะครับก็คิดดีๆก่อนละกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเปิดไปตั้ง10ดอกได้ไม่เจอของแดงสักชิ้นนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับเป็นการลงทุนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเป็นแนวทางเนาะแต่ก็อันนี้ก็อยู่ที่ดวงกันด้วยนะครับถ้าผมมีดวงอันนี้ผมอาจจะได้ก็เป็นได้นะครับแต่ตอนนี้น่าจะดวงหมดครับขออนุญาตไปตามหาดวงกันก่อนละกันนะเฮ้ยมันจะตามหายังไงก่อนนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงนั้นก็รอชมกันได้เลยครับ